ประกาศิตราชามังกร บทที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง คุณกำลังมองหาความตาย เฉินปิงไม่หยุดเพราะการตบนั้นเขายังคงขยับมือและเท้าไปหาจูชิงซิ่วและกอดจูชิงซิ่วไว้แน่น ให้ตายเถอะพี่ชายแม้ว่าเด็กโง่คนนี้จะถูกควบคุมโดยทะเลแห่งจิตสำนึกแต่เขาก็ยังดุร้ายต่อผู้หญิงอยู่มาก พระผู้มีเคราพูดด้วยความตกใจ มันเป็นเพียงธรรมชาติที่แท้จริงของผู้ชายขึ้นไปและบันทึกฉากนี้ฉันสงสัยว่าเฉินปิงคนนี้จะออกไปเที่ยวในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์อย่างไรในอนาคต ชายในชุดเขียวยิ้มอย่างเย็นชา พระมีหนวดเครารีบเข้ามาหาคริสตัลบันทึกอย่างรวดเร็วและเลียริมฝีปากของเขาต่อไป แต่หลังจากที่เขาเข้ามาใกล้มากขึ้นเฉินปิงซึ่งกำลังอุ้มจูชิงซิ่วอยู่จู่ๆก็ปล่อยมือแล้วมองดูเขาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา พระผู้มีหนวดเคราตกตะลึงก่อนที่เขาจะทันตอบสนองเขารู้สึกว่ามีแสงสีขาวแอวบขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเขา พระมีหนวดเคราซึ่งอยู่ที่ระดับเก้าของอาณาจักรความทุกข์ยากเงยหน้าขึ้นสูงในทันที เลือดยังคงกระเซ็นและร่างกายล้มลงอย่างหนัก คริสตัลบันทึกในมือของเขาล้มลงกับพื้นและถูกเฉินปิงเหยียบย่ำเป็นชิ้นๆเมื่อเห็นฉากนี้ผู้ฝึกฝนอสูรคนอื่นๆที่เร่งรีบต่างก็สับสนและตัวแข็งทื่อ เมื่อศีรษะของนักบวชมีหนวดเคราร่วงหล่นเขาก็ถูกเฉินปิงเตะออกไป ไปลงนรกเฉินปิงเตะหัวของนักบวชมีหนวดมีเคราลงไปในทะเลเดดซี เมื่อน้ำไหลศีรษะที่มีเคราก็กลายเป็นกระโหลกที่ลอยอยู่ในทะเล คุณคุณไม่ได้ถูกควบคุมเลยเหรอ ชายชุดเขียวจึงได้รู้ว่าเฉินปิงไม่ได้ถูกควบคุมเลย เป็นเรื่องตลกที่คุณยังต้องการโจมตีทะเลแห่งจิตสำนึกของฉันด้วยกลอุบายเล็กๆน้อยๆของคุณ ถ้าฉันถูกควบคุมได้ง่ายมากคุณคิดว่าพันธมิตรผนึกปีศาจจะเกิดขึ้นพร้อมกับการเสนอร้อยปีเพื่อตามล่าฉันเหรอ เฉินปิงหัวเราะเยาะกล่าว เจ้าสารเลวฉันจะฆ่าคุณ ชายชุดเขียวถูกล้อเลียนและโกรธจัดเขาชักมีดยาวออกมาแล้วมุ่งหน้าไปหาเฉินปิง ในกลางอากาศชายในชุดเขียวเหวี่ยงดาบยาวของเขาขึ้นไปในอากาศฟันดาบหลายพันดวงราวกับพายุยิงออกไปทางเฉินปิง เฉินปิงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจแสงสีทองพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ของเขาเปิดใช้งานและเกล็ดสีทองปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขา หลังจากที่ร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ถูกเปิดใช้งาน เฉินปิงก็ตรงไปยังแสงดาบหมื่นดวงโดยไม่ลังเลเลย คุณกำลังมองหาความตายหรือเปล่า เมื่อจูชิงซิ่วเห็นสิ่งนี้เธอก็รีบโทรหาเฉินปิง ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการริเริ่มที่จะเผชิญหน้ากับการรุกของคู่ต่อสู้ นี่ไม่ใช่การมองหาความตายหรือ เจ้าหนูเจ้ามันบ้าไปแล้วเจ้ากล้าที่จะรีบไปโดยไม่หลบเลย พระในชุดเขียวโกรธมากเมื่อเห็นว่าเฉินปิงกล้าเผชิญหน้ากับแสงดาบของเขา นี่เป็นเพียงการดูถูกตัวเองเท่านั้น ยังไงซะฉันก็ยังเป็นพระมหายานด้วย ร่างของเฉินปิงเปล่งแสงสีทองจางๆในเวลานี้และร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ก็ติดอยู่กับร่างของเฉินปิงจากระยะไกล เขาดูเหมือนเทพเจ้าแห่งสงครามที่หุ้มเกราะสีทองซึ่งทั้งร่างเต็มไปด้วยทองคำ ปังปังปัง ไม่ว่าเฉินปิงจะผ่านไปที่ใดแสงดาบที่พุ่งเข้าหาเฉินปิงทั้งหมด แต่ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อเฉินปิงในทางกลับกันแสงดาบก็แตกสลายโดยตรง ฉากนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงมันเป็นการโจมตีของพระมหายานและเฉินปิงก็สามารถทนมันได้ด้วยร่างกายของเขา และดูเหมือนว่าการโจมตีเหล่านี้ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับเฉินปิงได้ นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆเฉินปิงเพิ่งผ่านระดับที่เจ็ดของอาณาจักรความทุกข์ยาก แม้ว่าเขาจะสวมชุดเกราะสมบัติก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ได้รับอันตรายเลย ไม่มีใครรู้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเฉินปิงนั้นเหนือกว่าอาณาจักรมหายานระดับแรกมานานแล้ว แม้ว่าร่างกายของเฉินปิงจะไม่มีการป้องกันร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ แต่ร่างกายของเฉินปิงก็สามารถต้านทานการโจมตีของพระภิกษุในอาณาจักรมหายานระดับแรกได้โดยไม่มีปัญหาใดๆ ตอนนี้เขามีร่างกายสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ มันอาจเป็นเรื่องยากสำหรับชายชุดเขียวที่จะสร้างอันตรายให้กับเฉินปิง บทที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสาม อย่าประมาท ให้ตายเถอะเกราะสมบัติของเด็กคนนี้มันบิดเบือนเกินไปแล้ว พระในชุดเขียวสาบใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ แต่ในวินาทีต่อมาเขารู้สึกเพียงภาพเบลอต่อหน้าต่อตา และร่างกายของเฉินปิงก็หายไปทันที พังแล้ว จู่ๆพระชุดเขียวก็สะดุ้งรีบถอยออกไป แต่พระในชุดสีเขียวตอบสนองอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังสายเกินไปร่างของเฉินปิงปรากฏขึ้นในอากาศ จากนั้นดาบสังหารมังกรในมือของเขาก็ถูกฟันออกไป กระเทย ดาบสังหารมังกรฟันไปทั่วร่างของพระภิกษุเป็นสีเขียว ด้วยเสียงกรีดร้องแขนข้างหนึ่งของพระในชุดสีเขียวก็ขาดไป ถ้าเขาไม่ตอบสนองเร็วพอก็คงไม่ถือเป็นแขนที่ถูกตัดออก คุณ คุณกำลังใช้เทคนิคอะไรอยู่ พระในชุดเขียวตกใจมาก ผู้ฝึกฝนอสูรอีกหลายคนก็มองเฉินปิงด้วยความไม่เชื่อเช่นกัน พระภิกษุระดับที่เจ็ดในอาณาจักรความทุกข์ยากสามารถตัดแขนของพระมหายานระดับหนึ่งได้อย่างง่ายดายด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียว นี่มันเลวร้ายเกินไป แม้แต่จูชิงซิ่วก็มองเฉินปิงด้วยความไม่เชื่อจากนั้นเธอก็รู้ว่าตอนที่เธอต่อสู้กับเฉินปิงเมื่อกี้เฉินปิงไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาและยอมแพ้อยู่เสมอ ไม่เช่นนั้นด้วยความแข็งแกร่งของเฉินปิงเธอก็ยอมถูกทุบตีไปนานแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จูชิงซิ่วก็รู้สึกละอายใจเล็กน้อย ท้ายที่สุดแล้วเธอคือคนที่ริเริ่มโจมตีเฉินปิงเมื่อเขาปรากฏตัวครั้งแรก ไม่ว่าเฉินปิงจะอธิบายอย่างไรเธอก็ปฏิเสธที่จะฟังและในท้ายที่สุดดาบของเธอหัก ในความเป็นจริงทั้งหมดนี้ไม่สามารถตำหนิเฉินปิงได้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จูชิงซิ่วก็รู้สึกไม่สมเหตุสมผลเล็กน้อย อย่าตกใจไปด้วยกันเลย เมื่อเห็นว่าเฉินปิงแข็งแกร่งแค่ไหน พระในซิงยี่ก็ตะโกนบอกผู้ฝึกฝนปีศาจที่เหลืออีกสามคนด้วยสีหน้าเจ็บปวด ผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสามตอบสนองและล้อมรอบเฉินปิงทันที ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ เมื่อเห็นสิ่งนี้จูชิงซิ่วก็ตระหนักว่าผู้ฝึกฝนอสูรเหล่านี้ต้องการรังแกเฉินปิง เธอจึงกระโดดไปอยู่ข้างๆเฉินปิง คุณควรสังเกตให้ดีจากข้างสนามผู้ฝึกฝนเวทมนต์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไม่เพียงพอสำหรับฉันที่จะอุดฟัน เฉินปิงพูดกับจู้ชิงซิ่ว เฉินปิงไม่ได้ใส่ใจกับผู้ฝึกฝนอสูรระดับเก้าสามคนในอาณาจักรความทุกข์ยากด้วยซ้ำ คุณทำได้จริงๆเหรอ จูชิงซิ่วถาม ลืมไปเถอะฉันทำได้จริงๆ เฉินปิงพูดอย่างมั่นใจ เอาละฉันจะคอยดูความตื่นเต้นจากข้างสนาม หลังจากที่จูชิงซิ่วพูดจบเธอก็ก้าวออกไปจริงๆและหยุดช่วย ผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสามโกรธมากพวกเขาเป็นผู้ฝึกฝนระดับเก้าสามคนในอาณาจักรความทุกข์ยาก ในขณะนี้พวกเขาถูกดูถูกโดยเฉินปิงผู้ฝึกฝนขอบเขตความทุกข์ยากระดับเจ็ด อย่าประมาทไปด้วยกันเด็กคนนี้มีคุณสมบัติชั่วร้ายรัศมีอาณาจักรของเขาไม่สอดคล้องกับความแข็งแกร่งของเขาอย่างจริงจัง อย่าถูกหลอก หลังจากที่พระในชุดสีเขียวหยุดเลือด เขาก็ถือมีดขนาดใหญ่ไว้ในมือข้างหนึ่ง และเตือนผู้ฝึกฝนปีศาจอีกสามคน ผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสามพยักหน้าและโจมตีเฉินปิงในเวลาเดียวกัน พระภิกษุองค์หนึ่งในอาณาจักรมหายานชั้นหนึ่งและพระภิกษุสามองในระดับเก้าแห่งอาณาจักรความทุกข์ยาก พวกเขาทั้งสี่โจมตีจากทิศทางที่ต่างกัน เฉินปิงทั้งร่างกายของเขาส่องแสงสีทองกระเด็นไปในอากาศเพื่อต่อสู้กับผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสี่คนนี้ จูชิงซิ่วจ้องมองไปด้านข้างอย่างว่างเปล่า หากเธอพบกับผู้ฝึกฝนปีศาจเหล่านี้ แม้จะมีดาบอยู่ในมือก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะพวกเขา แต่เมื่อมองไปที่เฉินปิงดูเหมือนเขาจะจัดการกับมันได้อย่างง่ายดายมาก แต่ในทางกลับกันผู้ฝึกฝนปีศาจเหล่านั้นตกอยู่ในอันตรายทีละคน ขณะที่เฉินปิงต่อสู้กับผู้ฝึกฝนปีศาจเหล่านั้น พื้นผิวทะเลที่เงียบสงบแต่เดิมก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และการระเบิดยังคงเกิดขึ้นบนเกาะร้าง โดยมีหลุมลึกปรากฏขึ้นทีละหลุม เกาะทะเลทรายแห่งนี้เคยประสบกับสงครามมาแล้ว และต่อมาไฟกิเลนก็ขุดหลุมลึกลงไปที่ก้นทะเลตอนนี้การต่อสู้เกิดขึ้นอีกครั้ง และเกาะทะเลทรายก็เริ่มจมลง บทที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเห็นสิ่งนี้จูชิงซิ่วก็รีบกระโดดขึ้นร่างกายของเธอลอยไปในอากาศและเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เกาะหายไปในทะเลอันกว้างใหญ่ หากไม่มีที่อยู่อาศัยผู้ปลูกฝังอสูรทั้งสี่ก็ตื่นตระหนกอย่างเห็นได้ชัด หากคุณบังเอิญตกลงไปในทะเลเดดซี คุณจะกลายเป็นกระดูกทันที เฉินปิงใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และฟาดดาบ ผู้ฝึกฝนปีศาจไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ และถูกโจมตีเข้าที่หน้าอกโดยตรง เขาสูญเสียพลังวิญญาณทันทีและตกลงไปในทะเลแห่งความตาย ด้วยการปั่นป่วนของน้ำทะเลเพียงไม่กี่ลมหายใจผู้ฝึกฝนปีศาจก็กลายเป็นโครงกระดูกสีขาวและลอยไปในทะเล ไปเถอะหยุดรบกวนแล้วหาที่พักก่อน เมื่อเห็นสิ่งนี้พระในซิงยี่ก็รู้ว่ามันไม่สมจริงสำหรับพวกเขาที่จะจับเฉินปิงดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะพาคนอื่นหนีไปก่อน พระในซิงยี่ได้นำผู้ฝึกฝนปีศาจสองคนที่เหลือและหนีไปอย่างรวดเร็วไปยังเกาะที่จูชิงซิ่วอาศัยอยู่ในตอนแรก เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็คว้าจูชิงซิ่วแล้วรีบไล่ตามเขาไป เมื่อเห็นเฉินปิงและคนอื่นๆไล่ตามพวกเขาผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสามก็ตื่นตระหนกมาก ตอนนี้แทนที่จะได้รับอาณาจักรลับ พวกเขากลับตกเป็นเหยื่อซะเอง พี่ชายโปรดส่งข้อความขอความช่วยเหลือด่วน ไม่เช่นนั้นเราทุกคนจะตายที่นี่ ผู้ฝึกฝนปีศาจพูดกับพระในชุดสีเขียวด้วยความกลัว พระในชุดสีเขียวขมวดคิ้วเล็กน้อย จากนั้นพยักหน้าและยิงแสงสีแดง แสงสีแดงพุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ระเบิด มันพังแล้วคนพวกนี้กำลังขอความช่วยเหลืออาจมีผู้สมรู้ร่วมคิดของพวกเขาอยู่ใกล้ๆ เมื่อเห็นสิ่งนี้จูชิงซิ่วจึงรีบพูดกับเฉินปิง อย่ากลัวข้าให้มากที่สุดเท่าที่คุณมาไม่มีสุนัขเหล่านี้จากพันธมิตรผนึกปีศาจเหลืออยู่ เฉินปิงเกลียดผู้ฝึกฝนปีศาจที่ทำงานเป็นลูกน้องของพันธมิตรผนึกปีศาจ ผู้ฝึกฝนปีศาจทั้งสามขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือเกาะ หลังจากตั้งหลักได้บนเกาะแล้วพวกเขาก็กระโดดขึ้นอีกครั้งทันทีและหนีไปในระยะไกล เฉินปิงพาจูชิงซิ่วและร่อนลงบนเกาะ เขาต้องการพาจูชิงซิ่วไปไล่ล่าเขาอีกครั้ง แต่จูชิงซิ่วจับตัวเขาไว้ เดี๋ยวก่อนคุณทำลายน้ำพุแห่งจิตวิญญาณของเกาะนี้ แอละมันอาจจะจมลงไปแล้วฉันอยากจะเอาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ออกไป จูชิงซิ่วกล่าว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไร เฉินปิงดูสับสน จูชิงซิ่วไม่ได้พูดแต่ดึงเฉินปิงไปทางหน้าผาบนเกาะ บนหน้าผาต้นไม้ที่ดูไม่ใหญ่มากกำลังเติบโตอยู่ในซอกหิน และพลังนางฟ้าก็โผล่ออกมาจากต้นไม้อย่างต่อเนื่อง เฉินปิงตกตะลึงและมองดูต้นไม้ด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้ไหมว่ามีกระดูกอมตะอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ แต่ต้นไม้ต้นนี้เติบโตในรอยแตกของหิน โดยปกติแล้วไม่ควรมีกระดูกอมตะอยู่ใต้ดินแต่พลังงานอมตะนี้มาจากไหน นี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในช่วงหลายปีมานี้บนเกาะฉันอาศัยน้ำพุแห่งจิตวิญญาณและต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในการเพาะปลูก ผลก็คือคุณได้ทำลายน้ำพุแห่งจิตวิญญาณ ตอนนี้มีเพียงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้เท่านั้น เพื่อเอาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ออกไป ไม่เช่นนั้นหลังจากที่เกาะจมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็จะทนทุกข์ทรมานเช่นกัน หลังจากที่จู้ชิงซิ่วพูดอย่างนั้น เขาก็กระโดดเข้าหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เธอวางแผนที่จะถอนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และหาสถานที่ปลูกเพื่อที่เธอจะได้ฝึกฝนกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป แต่เมื่อจูชิงซิ่วเข้าใกล้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็เปล่งประกายสีเขียวเข้ม ความฉลาดเหล่านี้ก่อตัวเป็นดาบแห่งจิตวิญญาณและโจมตี จูชิงซิ่วเพื่อป้องกันไม่ให้จูชิงซิ่วเข้ามาใกล้ จูชิงซิ่วตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน บาดแผลหลายแห่งถูกดาบแห่งวิญญาณข่วนบนร่างกายของเธอ และเธอก็เกือบจะตกลงไปในทะเลแห่งความตาย เมื่อเฉินปิงเห็นดังนั้นเขาก็กระโดดขึ้นและอุ้มจูชิงซิ่วกลับมา จูชิงซิ่วและเฉินปิงต่างมองดูต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วยความตกใจ พวกเขาไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพียงต้นไม้ มันจะโจมตีได้อย่างไร ต้นไม้ต้นนี้สามารถอยู่รอดได้หรือไม่ เฉินปิงใช้เวทมนต์ของเขาเพื่อปิดผนึกพื้นที่โดยรอบโดยตรง จากนั้นคว้าต้นไม้มา